ระหว่างที่รอขบวนรถด่วนพิเศษที่เจ็ดนะครับกรุงเทพเชียงใหม่ จะขอเล่าสักนิดหนึ่งนะครับว่า สาเหตุที่ขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งสองมาเจอกันเนี่ย ก็เพราะว่า ถ้าตามเวลาเนี่ย หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมาถึงก่อนนะครับ รถมาถึงตอนห้าโมงสี่สิบแปดนาที แต่ขบวนรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มาถึงตอนห้าโมงห้าสิบห้า ต่างกันนะครับ แล้วด่วนพิเศษที่เจ็ดจะต้องผ่านชุมแสงตอนเที่ยงตรงไม่ก็เที่ยงหนึ่งนาทีนะครับที่รถจะผ่าน แสงไฟมาแล้วนะครับ ถามว่าสามขบวนนี้เนี่ยมาเจอกันบ่อยไหม และมาเจอกันทุกวันไหม ตอบเลยครับว่าไม่ทุกวัน เพราะอะไร เพราะว่าบางวันเนี่ย หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมาตามเวลาออกตรงเวลาก็จริงแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่งในบางวัน รถล่าช้ามาเกือบหนึ่งชั่วโมง อย่างเช่นออกต้นทางตอนเจ็ดโมงห้าสิบห้า ไม่ก็เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงสี่สิบบ้าง สำหรับหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ขบวนเจ็ดถึงได้แซงไง รถล่าช้ามามากเท่าไหร่ด่วนพิเศษที่เจ็ดจะนำหน้ามาตลอด แต่โดยส่วนใหญ่แล้วขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งสองและขบวนเจ็ด จะมาเจอกันที่ชุมแสงอยู่แล้วครับ เจอกันบ่อยไหมบ่อย ไม่ทุกวันนะครับแค่บางวันอย่างเช่นวันนี้ ต้องอยู่ให้ห่างเส้นสีเหลืองนะครับเพราะว่ารถมาเร็วมาก รถด่วนพิเศษที่เจ็ด ขอพูดนะครับ เขาใช้รถแดวูในการทำขบวน มันก็คือรถนั่งชั้นสองปรับอากาศ ไม่ใช่รถนอนนะครับย้ำนะครับว่าไม่ใช่รถนอนปรับอากาศนั่งนอนชั้นสองคนละขั้วเลย เขาใช้แดวูรถนั่งปรับอากาศนะครับ เรียกให้ถูกนะไม่ใช่สปรินเตอร์ คือสปรินเตอร์ก็คล้ายๆแดวูนั่นแหละครับแต่ต่างกันตรงชื่อ อย่างสปรินเตอร์เนี่ย เขาจะมีอาหารให้แดวูก็จะเป็นอย่างนั้น
โปรดทราบอีกสักครู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะมีรถด่วนพิเศษเที่ยวคลื่นวิ่งผ่านครับ
นี่เหมือนกัน โดดพิเศษที่เจ็ดผ่านชุมแสงเสร็จแล้ว
อีกสักครู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะมีรถด่วนพิเศษเที่ยวคลื่นวิ่งผ่านครับ
ไปจอยทีหนึ่งที่ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก ศิลาอาเดชชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูนไปสู่ที่เชียงใหม่นะครับ รถมาแรงนะครับต้องอยู่ให้ห่าง เจ้าแห่งความไวนะครับ มาอย่างไวเลย
โปรดทราบจากสมุทรในชานชาลาที่สองเป็นรถเร็วเที่ยวร่องที่หนึ่งหนึ่งสอง
ไปอย่างไวนะครับไปอย่างไว ไปอย่างไวเลยนะฮะ
เราบรรทุกจาก นีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพ
ขอพูดอีกรอบนะครับ รถไปจอดทีนึงที่ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลก
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วแจ้งส่งผู้โดยสาร
ศิลาอาสน์เด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูน
สถานีทับกิจปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ไปสู่ที่เชียงใหม่นะครับ ส่วนรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองเมื่อจอดชุมแสงเสร็จแล้ว รถไปจอดอีกทีหนึ่งที่ทับกิจปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคี ช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรีหนองโดน บ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์ อยุธยาบางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขน นิคมรถไฟกมสิบเอ็ด ชุมทางบางซื่อสามเสนไปสิ้นสุดที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งรถไปถึงตอน สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงตรง หกโมงเย็นนะครับไม่ใช่หกโมงเช้าหกโมงเย็นนะครับ รถออกจากเด่นชัยเจ็ดโมงครึ่งไปถึงกรุงเทพ หกโมงตรงก็คือ สิบแปดนาฬิกา ออกได้นะครับอัลสตอม สี่สี่หนึ่งแปดทางขบวนนะครับ ส่วนรางสามก็เป็นรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่จะรอตามหลังรถด่วนพิเศษที่เจ็ดนะครับ ใจอยากนั่งอยู่หรอกแต่ไม่มีตังค์นี่ดิ สวยชิบเป่งเลย ถ้าจบม หกนะ จะนั่งแม่งให้ครบทุกสายเลยคอยดู ไม่แน่อาจจะนั่งหนึ่งหนึ่งสองก่อนก็ได้จากชุมแสงไปลงกรุงเทพ ไปแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งสอง เด่นชัยกรุงเทพ นั่งมาสี่ห้าครั้งนะครับขบวนนี้ อย่างนั่งอีกอย่างนั่งอีก